Freedom, health, and hope. Make life better.
คุณศิรินทร์ คงอุดมศิลป์ จบปริญญาตรีโรงพยาบาลศิริราช จบปริญญาโท MBA การตลาด และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดโปรแกรมสารอาหารเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ
ช่วยเผานะคะ ตัวเผาจะมี2แบบของ Unicity นะคะ เผาแบบ เอาให้รู้สึกกันไปเลยคือเอาให้รู้สึกว่ามันร้อนๆกำลังเผา กับอีกแบบหนึ่งไม่ต้องรู้สึกอะไรเดี๋ยวลงเองเลือกได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ในตลาดชอบกันเนี่ยชอบให้มันยังมีความรู้สึกให้มันร้อนเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากรู้ว่าคนนี้เนี่ย เผาแล้วได้ผลไม่ได้ผลตัวเผาของ Unicity เนี่ยเพิ่มการเผาผลาญได้ 17% ของการเผาผลาญปกติของเขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะให้เร็วขึ้นของเราออกแบบมาให้ใช้คู่กับการออกกำลังกายได้เลย จะเผาได้นานขึ้นเพราะว่ามันเป็นตัวทวีคูณไงคะเพราะฉะนั้นสมมติว่าถ้าเขาออกกำลังกายแล้วเขาวิ่งใช่ไหมคะมันก็ไอพลังงานที่เกิดจากการวิ่งเราคูณให้อีก 17% แต่ถ้ากินแล้วนอน 17% จากการนอนของเขาเนี่ยใช้พลังงานแค่อย่างมากก็100แคลอรี่คูณ 17 เข้าไปเป็นเผาไปแค่117แต่ถ้าเขาวิ่งใช่ไหมคะจาก300 400 500นะคะมันจะกลายเป็นเกือบ600แคลอรี่ที่เขาใช้เข้าไปทีนี้มันมีวิธี test เพราะฉะนั้นบางทีขี้เกียจมีปัญหากับลูกค้าสบายใจทั้งคู่เพราะว่าสินค้าของ Unicity เนี่ยรับประกันความพอใจนะคะถูกไหมคะแต่สินค้าที่ซื้อจากประเทศไหนต้องคืนประเทศนั้น ทุกท่านซื้ออินเตอร์ได้เลยซื้อได้ทุกประเทศแต่บิลซื้อจากประเทศไหนต้องคืนประเทศนั้นทีนี้ตัวเผาผลาญเนี่ยท่านยังต้องซื้อจากฝาก upline ซื้อจากที่ต่างประเทศอยู่ถ้าเราต้องการใช้นะคะเพราะนั้นเราก็ง่ายๆเลยให้ลองก่อน5เม็ดจับลูกค้านั่งนะคะแล้วก็ให้นั่งพักธรรมดาเนี่ยค่ะ สบายใจสบายอกสบายใจนะคะวัดประหลอด แล้วดูว่าประหลอดเนี่ยขึ้นเท่าไหร่นะคะ แล้วเสร็จแล้วนี่เลยกินเข้าไปเลยค่ะ PT 5 เม็ด จับเวลา15 นาที วัดประหลอดอีกทีหนึ่งถ้าประหลอดเพิ่มขึ้นความร้อนเพิ่มขึ้นแสดงว่าคนเนี้ย โอเคนะเผาให้แล้วนะโอเคแล้วกินต่อได้เลยดีไหมคะ work เพราะนั้นมันตัวนี้เป็นตัวที่วัดผลได้นะคะอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวลดน้ำหนักที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังเผาแต่น้ำหนักลดดีนะคะโอเคตัว PT เวลาท่านใช้นะคะไต่ระดับนะคะไม่งั้นเผาฟุบเลยเดี๋ยวธาตุไฟเยอะนะคะ2-3 วันแรกใช้2เม็ด ต่อมื้อนะคะใช้3มื้อแล้วก็เพิ่มเป็น3เม็ดต่อมื้อ4เม็ดต่อมื้อถ้าตัวร้อนไปก็ถอยลงมาได้ full set นะคะ5เม็ดต่อมื้อใช้3มื้อนะคะถ้ากินได้วันละ15เม็ดนะคะ ข้อดีเลยประมาณสักเดือนครึ่งนะคะน้ำหนักจะลงดีแล้วให้คุมอาหารนิดหน่อยนะคะออกกำลังกายด้วยเนี่ยจะลงมากหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่ให้เหงื่อออกแล้วน้ำหนักจะลด ให้เขาไปคิดเอาเองได้เลยนะคะไปอบตัวอบซาวน่านวดตัวออกกำลังกายกระตุ้นให้เหงื่อออกนิดหน่อยแล้วจะลงดีมีภรรยาคุณหมอที่สระบุรีอะค่ะตอนแรกกินเดือนแรกไปไม่ลงน้ำหนักคงที่นะคะเพราะเธอเป็นคนที่ร่างกายเธอไม่เผาผลาญตอนหลังก็เลยให้กินสลายนะคะ5เม็ดตอนเช้าแล้วก็ตัวเนี้ย5เม็ดนะคะแล้วให้ไปเต้นแอโรบิกเลยค่ะปรากฏว่ากลับมานั่งที่บ้านเนี่ยตัวยังเผาอยู่เลยนะคะเราได้ผลดีมากตอนนี้เนี่ยจากไซส์ Super XL เมื่อก่อนเนี่ยเอวเธอ30กว่านะคะตอนนี้เนี่ยเหลือเอวประมาณ27คุณหมอภูมิใจมากเลยเหมือนได้เด็กมัธยมมาเป็นภรรยาใหม่นะคะสวยมากเลยชื่อคุณจุ๋มวันหลังถ้ามีโอกาสจะพาไปรู้จักนะคะภรรยาคุณหมอโอเค